เริ่มแล้วจ้าพี่น้อง ทีมงานเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะจ้า ข้าวนาปีจ้า ข้าวเหนียวอีเตี้ย ข้าวเหนียวคุณเตี้ย เริ่มแล้วจ้า งานรถเกี่ยวเฮา เริ่มสิมีงาน เริ่มรับงานจ้า วันนี้ก็ 20 ไร่เบาๆ ข้าวเหนียวอีเตี้ยบ่ล้มเลยจ้าพี่น้อง โชเฟอร์ก็เสี่ยโอ๋คือเก่าละจ้า เมื่อยเพิ่นจั่งสิเปลี่ยนลูกน้อง ตอนนี้เพิ่นก็ลุยไปก่อนจ้ะ ข้าวเม็ดงามงาม ข้าวเหนียว หญ้าบ่มีเลยจ้าเนี่ย มีนิดหน่อยก็ถอนเอา เหลืองอร่ามเลย เม็ดข้าวตรงดีดี เม็ดข้าวเหนียวอีเตี้ย กข 6 จ้า ซุมนี้บ่ล้ม ซื้อกันดีดีพี่น้อง ข้าวอีเตี้ยบ้านเฮา ข้าวอีเตี้ยหนองบัวลำภูจ้ะ ตอนนี้ก็ข้าวสดอยู่ 6 บาทกว่า ว่าซั่น ไปโทรไปถามสหกรณ์ ข้าวบ่มีราคาจ้ะ ปีกายยังว่าได้ 10 บาท ปีนี้เริ่มอยู่ 6 บาท 30 รถคู่ใจเฮาก็ 70 ซีโฟคือเก่าละจ้ะ คูโบต้า คูโบต้าเหมือนเดิม รถใหญ่ก็บ่ค่อยนิยมจ้าทางนี้ รถใหญ่มันขึ้นคันแทดูบ่ได้ ทางนี้คันแทแต่ละไฮ่มันน้อย กั้นเอาน้ำจ้าทางนี้ พื้นที่บ่สม่ำเสมอ เห็นแล้วก็สะออน ข้าวงาม ข้าวเหนียว ผู้เอาปลาค่อน ผู้เอาปลาค่อนก็เอาบัดนี้ คนดีหลาย น้ำบ่ขาดจักเทื่อ ผู้เอาปลาค่อนก็เอา
เกี่ยวดีกว่า
เกี่ยว เพิ่นย้านฝน พี่น้อง อุ้มที่สอง ได้แล้วอุ้มหนึ่งจ้า ได้อุ้มที่สอง จ้าพี่น้อง เทใส่เต็มแล้ว รถหนึ่งก็สิได้ประมาณสามอุ้ม มือฉมังเขา <laughs> มือถอย เสร็จแล้ว บัดนี้เกี่ยวตอนจ้า อุ้มที่สามบัดนี้ ลุย ลุย ลุยอุ้มที่สามต่อ ได้สามอุ้มก็จะเอาไปเทตากแล้วบัดนี้ จ้า ข้าวอีเตี้ย คือสิท่อกันเบิด บ่มีร่มเด้อนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ 20 ไร่จ้า มื้อนี้ถึงข้าวเจ้าข้าวเหนียว เกี่ยวข้าวเหนียวก่อน ข้าวเจ้าประมาณ 7-8 ไร่ ที่เหลือก็เป็นข้าวอีเตี้ย ข้าวเหนียว
กข 6
กข 6 บ่ เบิ่งเม็ด เม็ดมันพี่น้องงามคักวะ กข 6 อีเตี้ย คุณเตี้ยวะ
แต่ว่าคุณเตี้ยเขาเจ้าบ่
เออ คุณเตี้ยบ่ค่อยรู้ ต้องบอกว่า กข 6
เตี้ยเขาคืออีกต่างหาก
ปีนี้บ่มีราคาดอกพี่น้อง ข้าวงามๆก็บ่ได้ราคา 6 บาท 30 ว่าติมื้อเช้า โทรไปถาม 6 บาทกว่าพี่น้อง ข้าวสด ถึงอยากตาก ตากไว้ถ้าขายยามแห้งก็สิได้ราคา เป็นอ้อย เป็นคนตะกอนจากเป็นอ้อย แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
เขาดีบนดีแต่ว่าบ่มีราคา